คาถามหาเศรษฐี ใช้สวดบูชาประจำ ทุกเช้าค่ำ จะเสริมทำให้ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง จะเกิดลาภผลดีนักแล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว มณีจินดา ปิยังปัญจะทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติ เสเนหัง มาตาปุตตัง วะโอระสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม มณีจินดา ปิยังปัญจะทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติ เสเนหัง มาตาปุตตัง วะโอระสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม มณีจินดา ปิยังปัญจะทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติ เสเนหัง มาตาปุตตัง วะโอระสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ